แม่สิบอกสวัสดีครับ โปเต้สวัสดีคุณผู้ชมครับ โปเต้เป็นหมาชอบกัดไก่นะครับ มื้อนี้แม่ไปเห็นหลายโตเลย ซากไก่สองโตสามโต เอามือมา เอามือมา เอามือมาเลย เอามือมานี่ไม้เรียวนี่ ไผ่สีทองอย่างดีไม้เรียวแม่ เอามือมา เอามือมา อย่างนี้ต้องตี ไฮไฟว์ก่อน แม่จะให้อภัย ไฮไฟว์ ไฮไฟว์เร็ว ไฟว์ อุ้ย มาอ้อน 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 ไม่ต้องมาอ้อนเลย แม่บอกว่าอย่าไปหากัดไก่แม่ เข้าใจอยู่บ่ โปเต้นี่เป็นหมาถูกเทมานะคะ เอามาเลี้ยง เขาไม่เลี้ยงแล้วเขาเอามาให้แต่เด็กๆนะคะ หางดอกนะคะ หางดอก หางดอก มีหางดอก แล้วก็เป็นหมาขี้ดื้อมาก ขอมือ ทำดีๆ ขอมือก่อน ทำดีๆ เบิ่งแม่จะตีอยู่ แม่ลืมตีเลยเห็นไหม เจออ้อน กัดไก่หลายตัวแล้ว แม่ได้ข่าวอยู่ ไม่ต้องเลย แม่ได้ข่าวอยู่ แต่เปี้ย เปี้ย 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 เปี้ยเลยนะ ไม้เรียวหัก เปี้ย เปี้ยเลย ตี แม่ต้องตีเลย เบิ่ง เอามือมา อ่ะ กัดไก่ อย่าตี อย่ากัดไก่อีก อย่ากัดไก่อีก เข้าใจบ่ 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 แม่สอน เข้าใจบ่ เฮ็ดหน้าเข้าใจแน่ลูก แม่สอนว่าอย่ากัดไก่ ไก่แม่เยอะๆ นั่นเหลือนิดเดียว นี่จ้า โฉมหน้าฆาตกรจ้า นี่ ฆาตกรเลย โปเต้นี่เอง <laughs> กัดไก่ กัดไก่แม่ไปตั้งหลายแล้วจ้าเนี่ย ไก่เฮาหลายๆ เหลือบ่หลายเลยบาดนี้ โอ้ โฉมหน้าฆาตกรที่เอง สวัสดีครับก่อน สวัสดี FC ก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้โปเต้ด้วยนะครับ โปเต้ขี้ดื้อครับ ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ